จริงๆยุทธศาสตร์การสร้างเครือข่ายตัวนี้มันที่กรมเนี่ยมีหลายมีหลายประเด็นนะครับ ส่วนเรื่องประเด็นทางกฎหมายเนี่ยเรามีระเบียบคณะกรรมการส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตแห่งชาติ ว่าด้วยการแก้ต่างว่าต่างการช่วยเหลือทางกฎหมาย ได้กำหนดหน้าที่ให้กรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการเนี่ยเป็นหน่วยงานรับเรื่องร้องเรียน เพื่อประสานต่อให้กับเครือข่ายที่เกี่ยวข้อง ไม่ว่าจะเป็น สำนักงานอัยการสูงสุด สภาทนายความเนติบัณฑิตยสภา และก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องหลายๆหน่วยงานนะครับ เพื่อที่จะ ส่งเรื่องที่คนพิการถูกฟ้อง หรือคนพิการมีความประสงค์ที่จะฟ้องคดีนะครับ เพื่อคุ้มครองสิทธิของคนพิการเอง ในการ สร้างเครือข่ายโดยโดยอำนาจตามที่ระเบียบที่ผมได้กล่าวข้างต้นเนี่ย จะทำให้คนพิการที่ถูกฟ้องคดี หรือมีความประสงค์จะฟ้องคดีเพื่อเยียวยาความเดือดร้อนและความเสียหายของตนเนี่ย จะได้รับการเยียวยาที่เร็วขึ้น พูดง่ายๆว่าระยะเวลาในการดำเนินคดีหรือระยะเวลาที่ถูกฟ้องคดีในการของคนพิการเนี่ย มีการกำหนดระยะเวลาที่สามารถคาดคะเนได้เกือบแน่นอน กับสองค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้น ก็มีเรื่องของการช่วยเหลือในในบางส่วนอย่างเช่นค่าทนายความเนี่ยคดีไม่เกิน ห้าพัน บาท แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นค่าใช้จ่ายของ ทนายที่จะมาช่วยเหลือเราก็สามารถที่จะเบิกจ่ายได้ตามจริงโดยใช้เรทอัตราของส่วนราชการเป็นหลักไม่ว่าจะค่าที่พักค่าเดินทางนะครับ ก็สรุปว่าทำให้รวดเร็วและสามารถกำหนดค่าใช้จ่ายแน่นอนได้ครับ